To mindset นะครับในภาพรวมปัจจุบันเนี่ยนะครับ วิทยากรแต่ละท่านเนี่ยมีมุมมองหรือมีแนวคิดอย่างไรว่าเราควรจะ reset หรือเราควรจะ ไปสู่ mindset อย่างไรบ้างนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ ครับท่านแรก
ครับ ที่กรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สองเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็พูดถึงว่าเรื่อง <coughs> ภูมิประโยชน์ การท่าเรือ ภูมิประโยชน์ท่าเรือจากในแม่น้ำตะนาวศรีกับมะลิ พูดถึงแต่ลักษณะแบบนั้น เรื่องที่พม่าทำไมมาตีกรุงศรีอยุธยาสมัยของพระเจ้าอลองพญา พม่าบันทึก ตอนแรก พระเจ้าอลองพญาไม่คิดว่าจะลงมาตีกรุงศรีอยุธยา แต่ว่าที่กองทัพเรือของกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ไปปล้น เรือสินค้าของพระเจ้าอลองพญาในแม่น้ำ ทะเลอันดามัน ก็เลยพระเจ้าอลองพญาก็เลยตัดสินใจเต้าป่า ลงมาตีกรุงศรีอยุธยา ที่ทำพม่าเนี่ยปกติเนี่ย ที่สินค้าจะเนี่ยที่ที่ค้าขายจาก ตะวันตกหรือ ที่ชาติอื่นเนี่ยถ้าเรือที่สำคัญที่สุดไม่ใช่มะลิตะนาวศรี ในสมัยนั้นน่ะมะลิกับตะนาวศรีก็เป็นเป็นใต้ปกครองเขา ของกรุงศรีอยุธยาอยู่แล้ว นี่นี่ไม่ใช่ แล้วก็ถวาย ถ้าเรือถวายก็ไม่ใช่เป็นที่ที่สินค้าสำคัญสำคัญของพม่า นะ ที่ท่าเรือที่สินค้าสำคัญของพม่าเนี่ยก็คือท่าเรือที่แถวแถวเบสเซ แต่ท่าเรือท่าเรือเนกริ เนกริก็คือตรงที่ ระหว่างมหาสมุทรอินเดียเป็นอ่าวเบงกอลกับอ่าวมอตมะ ตรงนั้นสำคัญมาก ที่ท่าเรือมะลิเนี่ยสมัยนั้นนะสมัยของพระเจ้าอลองพญาหรือสมัยคนนั้นนะสำหรับพม่าเนี่ยไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย แต่ที่มาตีก็ที่เมื่อกี้เนี่ยที่ผมเล่าก็คือว่ากองทัพเรือของ ประเทศสยามเนี่ยไปปล้น เรือสินค้าของพระเจ้าอลองพญา ผมก็เลยเนี่ยก็มาศึกษา ศึกษาว่าพม่าบันทึกอย่างนี้ ก็มีเหตุผลอะไรบ้าง ผมก็กลับมาศึกษาก็คือผมได้พูด ก็คือเรื่องที่ซามูเอลไวท์ สมัยนั้นซามูเอลไวท์ก็คือสมัยของพระนารายณ์ สมัยของพระนารายณ์ซามูเอลไวท์เป็นคนอังกฤษ แล้วก็ลูกน้องเขาเนี่ยเผาคนเผาคนเขาทุกคนทุกทุกทุกท่านก็รู้จักกันอยู่แล้ว นะ แล้วก็ ซามูเอลไวท์เนี่ยเข้ามารับราชการ ที่สมัยของพระนารายณ์แล้วก็สร้างเรือรบ ให้กับพระนารายณ์ ก็เลยพระเจ้าพระนารายณ์เนี่ยแต่งตั้งซามูเอลไวท์เป็นเจ้าเมืองมะลิ แล้วก็เก็บสินภาษีของจากสินค้าจากตะวันตก ก็คงอยู่ตรงนั้น ที่ซามูเอลไวท์เนี่ยครับ ที่ ที่อันดามันเนี่ยเขาคง สินค้าเรือสินค้าต่างๆที่ผ่านอันดามันเนี่ย นะเข้าออกทะเลไกลแล้วก็จับเรือพวกนั้นแล้วก็เก็บ ภาษี ลักษณะคล้ายๆปล้นแล้วก็อ้างว่าอันนี้เป็นอาณาจักรของ ประเทศสยาม อันนี้เป็นอำนาจคำสั่งจากพระเจ้ากรุงสยาม เขาใช้พูด ใช้ชื่อใช้ลักษณะแบบนี้สุดท้ายที่เข้าไปปล้นที่ไหนรู้ไหม ไปปล้นที่อ่าวเบงกอลข้างเป็นที่ อมราวดีแถวท่าเรืออมราวดีสมัยนั้นน่ะเป็นเป็นเป็นที่อินเดียเป็นเป็นเป็นเอ่อเอ่อ the Far East Indian Government นะเป็นองค์อังกฤษปกครองอยู่ ไปปล้นที่ตรงโน้นเลย นะแล้วก็มาไอ้ที่เอามุตตมะแล้วก็เอาอันดามันแล้วก็ ที่เอาเบงกอลเนี่ย ปล้นตลอด แล้วก็อ้างชื่อว่า อันนี้เป็นในคำสั่งจาก พระเจ้ากรุงสยาม อันนี้เขียนไว้ที่มอริสกอริสเขียนไว้ชัดเจน ว่าซามูเอลไวท์ตั้งชื่อเป็น Siamese White นี่ตรงเนี้ย ลักษณะแบบเนี้ย มาถึงสมัยเขานะ พระเจ้าอุดมพลขึ้นครองราชนะสมัยนั้นนะพระเจ้าเอกทัตยังไม่ได้ขึ้นครองราชพระเจ้าอุดมพลขึ้นครองราช แล้วก็เนี่ยลักษณะแบบเนี้ยที่เขาอ้างชื่อว่าเป็นกองทัพเรือจากประเทศสยาม แล้วก็ปล้นสินค้ามาตลอด นะ แต่ว่าไปปล้น สินค้าเรือสินค้าของพระเจ้าอลองพญาก็อันนี้เป็นลักษณะแบบคล้ายๆแบบว่าเป็น พระเจ้าอลองพญาเนี่ย ต้องรักษา ความอำนาจ ของตัวเอง ก็เลยต้องจำเป็นลงมาปราบกรุงศรีอยุธยาไม่ใช่ผมพิสินค้าทะเลนะ เพราะว่าเขารักษา และพูดจริงๆก็เป็นรักษาหน้าก็เลยมาตีกรุงศรีอยุธยาไอ้ต้นเหตุก็มาจากไม่ใช่ ไม่ใช่ กองทัพสยามนะ มาจาก เสียวิไปในที่สามีว่าเนี่ยตั้งแต่สมัยของพันอะไร ก็อันนี้เป็นที่เท่าที่ผมศึกษามานะครับ
ครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดุลยภาคปรีชารัชชครับ
ผมขอตั้งข้อสรุปโดยเน้นมุมมองทางด้านภูมิรัฐศาสตร์และประชากรศาสตร์ด้วยเชื่อว่า ทั้งสองปัจจัยนี้มีความเกี่ยวพันกัน แล้วก็เป็นปัจจัยจำเป็นของราชกีฑาในยุคโบราณ แล้วก็จำเป็นต่อยุค เอ อี ซี ด้วยในปัจจุบันนี้นะครับ เราจะหาความเชื่อมโยงกันยังไง คือในกรณีเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยผมก็ยัง ชื่นชมแต่อาจจะต้องมีการดีเบตเพิ่มเติมนะครับในข้อสมมติฐานของไมเคิลอองทวินที่ตีพิมพ์งานเรื่อง History of Myanmar ประวัติศาสตร์พม่าเนี่ยนะครับตั้งแต่ยุคจารีตจนถึงยุคเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับตีพิมพ์เมื่อ สองพันสิบสอง เนี่ยมีอยู่ส่วนหนึ่งนะเขาพูดถึง การขยายอำนาจของรัฐพม่าเนี่ยมันจะต้องผ่านรูปแบบประวัติศาสตร์สำคัญอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการรวมตัวกันของเขตแล้งตอนบน ซึ่งเป็นศูนย์รวมชลประทาน แล้วก็อู่อารยธรรมเก่าแก่ของราชธานีพม่า ไม่ว่าจะเป็นพุกามอังวะอัมราปุระมันเดเรเนี่ยเขาเรียกว่า dry zone กับอีกส่วนหนึ่งคือเขตเดลต้านะครับซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของมอญเมืองส่วนใหญ่ก็อย่างเช่นย่างกุ้ง แม้กระทั่งซีเรียของฟิลิปเดอบิโตช่วงหนึ่งก็ดี หรือว่าพวกวัตมะมะระแมงอย่างเงี้ยนะครับ ศูนย์อำนาจแรกเนี่ยมันมีความสำคัญด้วยเป็นจุดหัวใจของการกสิกรรม แหล่งปลูกข้าวของพม่ามากมายเนี่ยอยู่แถบนั้น แม้กระทั่งเขตยะนาติง ซึ่งเป็นเขตปลูกข้าวสำคัญเนี่ยมันค่อนมาทางเปียงมานาเนปิดอร์ด้วยซ้ำไปราชธานีใหม่ในปัจจุบัน แล้วส่วนเดลต้าเนี่ย ปัจจุบันเราก็จะเห็นท่าเรือสำคัญนะครับตีลาวาก็ดีหรือการพัฒนาย่างกุ้งให้เป็นเหมือนเอ็มโพเรียมแบบสิงคโปร์เนี่ยนะครับพม่าก็วางแผนในการใช้พลังงานตรงนั้นน่ะจากจุดเด่นของเดลต้าในอดีตและจริงๆแล้วเนี่ยในทฤษฎีของไมเคิลอองทวินเนี่ยเขาพูดถึงศัพท์เทคนิคที่ผมฟังแล้วชอบมากเลยนะครับเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์พม่าเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการควบรวมภูมิศาสตร์ที่เรียกว่า dry zone paramountcy นะครับก็คือประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มันต้องผ่านจุดสูงสุดสุดยอดของดินแดน dry zone ก็คืออำนาจของรัฐพม่ามันจะต้องมาจากจุดหัวใจนะครับอย่างเช่นเขตปลูกข้าวที่ชเวโบหรือว่าที่ปากเมืองอังวะอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็รุกลงใต้เข้ารวบรวมอาณาบริเวณดังกล่าว ก็คือทั้ง dry zone และเดลต้าตัวอย่างสำคัญก็คือการกรีธาทัพของพระเจ้าอโนมพยาที่ส่งกองกำลังก่อนที่ลุ่มน้ำมูลที่ชเวโบตีอังวะ หนึ่งเจ็ดห้าสี่ ต่อจากนั้นเนี่ยรุก ตามแม่น้ำอิราวดีเข้าไปตีเมืองแปรนะครับตีย่างกุ้งตีซีเรียงแล้วปิดท้ายด้วยโศกนาฏกรรมของมอญก็คือการสูญสลายของหงสาวดีอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการลุกทะยานของรัฐพม่าเนี่ยมันก็มีวิถีแบบ dry zone paramountcy ผมว่าสำคัญและในปัจจุบันพม่าก็ทำมากกว่านั้นและจริงๆแล้วย้อนไปก็คือ ในยุคจารีตเนี่ยถ้าพม่าจะเป็นมหาอำนาจในอุษาคเนย์พื้นทวีปเนี่ยอย่าคิดที่จะขยายอำนาจจากต้นน้ำไปสู่ปลายน้ำอย่างเดียวมันแนวดิ่งเนี่ยมันต้องขยับมาที่แนวระนาบด้วยนั่นคือการเกณฑ์ทัพทหารชาติพันธุ์แล้วก็อาวุธยุทธสัมภาระเนี่ยเช่นเทือกเขาดาวนะไม่ว่าจะเป็นทัพกะเหรี่ยงคาเรนนี่และที่สำคัญก็คือลุ่มน้ำสารวินนะครับเขตเทือกเขาฉานของกองกำลังไทยใหญ่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ตัวแปรของทัพไทยใหญ่เนี่ยก็สำคัญนะครับถ้าเมื่อใดก็ตามที่พม่ามีตรงนี้อย่างเช่นทัพพระเจ้าบูเรงนองก็ดีหรือว่าทัพที่มาจากพระราชโองการของพระเจ้ามังระของเนเมียวสีหบดีเนี่ยมันต้องผ่านนะครับพื้นที่ที่ราบสูงฉานหรือชานสเตทปัจจุบันด้วยผมคิดว่าพม่าณวันนี้กำลังคิดถึงเรื่องการรวบรวมดินแดนภูมิศาสตร์และชาติพันธุ์ให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มันเป็นฝันของพม่าด้วยนะครับผู้นำพม่าก็มีความทะเยอทะยานในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ด้วยเพียงแต่ว่าผมตั้งข้อสังเกตนิดนึงว่าขณะที่ทัพของ กองทหารพม่าที่อาจารย์สมฤทธิ์ว่าเนี่ยส่วนหนึ่งก็มีทัพทหารชาติพันธุ์มาด้วยเนี่ยนะครับมาล้อมหน้ากำแพงพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ ไอ้สิ่งปัจจุบันเนี่ยมันเป็นปัญหาของพม่ามากเลยในเรื่องของ peace process การเมืองสันติภาพเพราะว่านับตั้งแต่ได้รับเอกราชจากอังกฤษแล้วก็มี Civil War มายาวนานเนี่ย รัฐบาลและกองทัพพม่าเนี่ยไอ้ประมาณตัดมดออโซยะเนี่ยต้องเจอกับกองทัพชาติพันธุ์ซึ่ง แยกออกจากศูนย์กลางและเป็นปฏิปักษ์กับพม่ามากอ่ะ เค เอ็น ยู เค เอ็น พี พี เอส เอส เอ S อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ เค ไอ เอ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่พม่ากำลังจะหวังและพูดคุยใน Peace Process ก็คือการบูรณาการกองกำลังติดอาวุธเนี่ยกองทัพชาติพันธุ์ที่สร้างพลังวิเศษของทหารพม่าในการตีอยุธยาเนี่ยให้กลับมา solid เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็เป็นประเด็นที่ดีเบตที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันเพราะว่ามันมีทั้งความความยอมของกองกำลังบางกลุ่มแล้วก็การปฏิเสธของกองกำลังบางกลุ่มและนี่ก็คือปัญหาของพม่าในปัจจุบันนะครับแล้วก็เรื่องท้าทายอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องแรงงานนะผมน่าสนใจมากเลยคือ เรื่องของ เรื่องของมอญก็ดีเนี่ยคือมอญมักจะมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์อยุธยานะครับแต่ว่ามันก็มีนโยบายของกษัตริย์อยุธยาช่วงหนึ่งที่ keep in touch หรือว่ารักษาสัมพันธไมตรีกับพม่านะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ที่ถ้าหากว่ามอญสามารถกู้อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วเนี่ยมันอาจจะมีแรงงานที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่น้อยอ่ะนะครับที่อยู่ตามเมืองท่าหรืองานโยธาต่างๆในราชอาณาจักรอยุธยาเนี่ยมันไหลกลับ นะครับมันไหลกลับไปที่หัวเมืองมอญอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการรักษาพระราชไมตรีกับกษัตริย์พม่าไว้เนี่ยมันอาจจะมีในทางเรื่องนี้ก็ได้ปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของ migration ก็ดีที่มาจากการ integration ด้าน geopolitics เนี่ยมันก็สั่นสะเทือนนะครับจุดเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ไทยกับพม่าเหมือนกันตรงตรงที่ว่าอย่างที่อาจารย์สมฤทธิ์ว่าเนี่ยนะครับก็คือ แรงงานพม่าปัจจุบันเนี่ยก็ร้องกรุงศรีในลักษณะที่ให้มูลค่านะครับ แต่ว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยพม่ามีการแปรรูปเปลี่ยนสันฐานมี political transformation แล้วแรงงานมัน migrate กลับไปมากๆเนี่ยนะครับเศรษฐกิจไทยก็อาจจะมีปัญหานะครับผมคิดว่านี่เนี่ยคือสิ่งที่เราน่าจะเรียนรู้ได้ว่า pattern แบบนี้มันพัฒนาการตั้งแต่อดีตแล้วมันมีบางอย่างที่เราสามารถจับกระแสได้ในปัจจุบันนะครับ
ครับเรียนเชิญท่านอาจารย์สมฤทธิ์ครับ
หนังสือให้ผมหน่อยสิ ผมอยากแนะนำท่านอ่านหนังสือของคุณวิกกี้นะฮะคุณวิกกี้เขียนหนังสือเรื่องในโยเดียกับราชวงศ์พม่า หลายเรื่องอยู่ในนี้เป็นการถอดบทเรียนที่น่าสนใจ คุณวิกกี้เนี่ยเขา เป็นคนแรกที่มาบอกว่าไม่มีชนไก่ในพระราชวังบุเรงนอง นะฮะเขาเปิดตัวหนังสือเนี่ยผมก็ไปพูดกับเขานะตอนนั้นผมช็อกมากเลยนะเพราะผมก็ถวายไก่ไปหลายตัวแล้ว มาพูดตอนหลังอ่ะแล้วมันยก น่าสนใจมากครับบางอย่างมันถูกถอดเนี่ยนะฮะมันทำให้เราเนี่ยมันแทบไม่น่าเชื่อเลยว่า มิกกี้ยืนยันเลยว่าไม่มีทางมีชนไก่ในพระราชวังต่อให้มีทั้งสององค์มังสามเกียรติกับพระนเรศวรก็ไม่ชนกัน นะเขามีหลักฐานน่าสนใจมากมุมมองอย่างเงี้ยคุณมิกกี้ฮาร์ทเป็นสถาปนิกนะฮะไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์แต่อ่านจารึกมอญพม่าโบราณได้สนใจประวัติศาสตร์นะเป็นคนที่น่าสนใจมากกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้หนังสือเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์สยามเป็นคนพิมพ์นะฮะเพราะฉะนั้นท่านว่างขอให้อ่านงานของคุณมิกกี้อันนี้นะครับแล้วก็อาจารย์ดุลยภาคนี้เป็น อาจารย์หนุ่มรุ่นใหม่แต่สนใจเรื่องพม่าและชาติพันธุ์นะครับแล้วก็กำลังเรียนปริญญาเอกที่ฮ่องกงแต่ว่าหลายท่านคงเคยเห็นอาจารย์ในทีวีนะฮะแล้วก็ ถ้ากองทัพไทยก็เชิญไปบรรยายนะฮะตรงนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคนนี้นะฮะและรวมไปถึงกองทัพชนกลุ่มน้อยด้วยนะครับผมไปเห็นแกอยู่ในค่ายในทหาร ชนกลุ่มน้อยแถวชายแดนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ให้ข้อมูลอะไรที่โดยเฉพาะในเรื่องของยุทธศาสตร์เนี่ยดีมากๆนะฮะประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดก็คืออย่างนี้ครับว่า ในในความไม่ชอบระหว่างไทยไม่ชอบพม่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อย่างที่ผมพยายามจะให้แก้ไขตรงจุดนี้นะฮะผมนึกถึงท่านติชนัทฮันนะฮะท่านมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อหมู่บ้านพรอมอยู่ที่ฝรั่งเศส ท่านเอายิวกับ พวกปาเลสไตน์เนี่ย ไปอยู่ด้วยกัน ปรากฏว่าท่านทดสอบดูนะปรากฏว่าการที่เขาอยู่ด้วยกันและเขาได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั้นทำให้ยิวและปาเลสไตน์ ชุดหนึ่งเนี่ยที่เขาที่ท่านลองดูเนี่ยเข้าใจ เปลี่ยนจากศัตรูเป็นมิตรกัน ท่านบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้าได้มีการพูดคุยทักทายกัน มันสอนให้ตายบางทีให้เขาไปคุยกันเนี่ยรู้จักกันช่วยเหลือกันเนี่ยมันทำให้เขาเปลี่ยนวิธีคิดได้ดีมากๆนะครับ บังเอิญอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะผมมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมีชุดมีใหญ่เลยนะเมืองไทยเนี่ยไม่ชอบพม่าเลยเดินทางไปทั่วโลกยกเว้นพม่าจะไม่ไปเพราะเกลียดพม่า จนกระทั่งวันหนึ่งผมก็กล่อมเขาได้นะครับผมก็พาท่านไปพม่า ผมก็บรรยายอะไรให้เขาฟังแล้ววันวันหนึ่งนะฮะไปนั่งอยู่ที่ลานวัดที่หงสาวดี นั่งใต้ต้นไม้ แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยครับเขาเอาข้าวมากินเราเดินผ่านมาชาวบ้านก็พูดภาษาไทยไม่ได้เขาก็พูดภาษาพม่าแล้วก็ทำท่าบอกว่าเชิญมากินกับเขา ทุกคนก็ประทับใจนะอาหารเขาก็ใส่ปิ่นโตมานั่งกันเป็นวงๆมานั่งผมมานั่งต้นไม้ท่านดูสิครับคนเหล่านี้เหรอคนคือคนชั่ว ที่ท่านเกลียด เชื่อไหมครับว่ามันได้ผลมากเขาบอกว่า ผมผิด ถ้าผมไม่มาผมไม่รู้ว่าคนพม่าเป็นคนดี ท่านเชื่อไหมตั้งจากนั้นนะเดี๋ยวนี้นะ ว่างๆไม่อยู่เมืองไทยบินไปพม่าเอง ไปไหว้พระ บอกว่าเข้าวัดเข้าเข้าวัดที่พม่ามีความสุขกว่าวัดไทยเพราะเข้าวัดไทยแล้วกลับมาปากเสียอีกเพราะด่าพระ คือผมพูดอันนี้ก็คือว่าบางอย่างเนี่ย นอกจากเราจะเรียนรู้ถอดบทเรียนแล้วนะเราควรจะ การการที่เราอะไรนะฮะเอ่อเดี๋ยวจะขายทัวร์ให้ท่านอาจารย์จงกลนะฮะอาจารย์ผมคิดว่าเราควรจะไป หมู่บ้านไทยที่คุณมิกกี้ฮาร์ทเนี่ยพูดไอ้คลองไอ้นายไอ้การกุศลเนี่ย อังวะนะฮะอมรปุระมันดาเลสกายมิงกุลมันอยู่ใกล้กันอย่างนี้ครับนั่งรถเวียนได้หมดเลยแล้วแล้วก็สุสานหลินซิงกงนะอยู่ตรงอมรปุระตามรอยอยุธยาสองร้อยห้าสิบปี เนี่ยชุดเนี่ยการไปเนี่ยทำให้ท่านได้เรียนรู้และท่านได้สัมผัสกับคนพม่าหลายท่านที่ไม่เคยไปเนี่ยผมขอเชิญนะจะถ้าเกิดทางอาจารย์จงกลจัดก็เชิญร่วมไปด้วยหรือว่าท่านจะไปกับใครก็ได้แต่ขอให้ไปและท่านจะได้สัมผัสและรู้จักพม่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้จะเป็นวิธีการที่อยากแนะนำให้ท่านได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะฮะ การสนทนาจะทำให้เกิดมิตรภาพการไม่สนทนาบางทีเกิดศัตรูนะขอฝากไว้เป็นประเด็นสุดท้ายนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จงกลออกโปรแกรมและรีบสมัครมานะฮะ นะฮะโปรแกรมของสถาบันนะฮะเราจะมีทัศนศึกษากันนะครับครับขอบคุณครับ
ครับอีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้เห็นอาจารย์พูดถึงนะคน เรื่องเรื่องทางด้านการท่องเที่ยวผมอยากจะบอกเหลือเกินว่า ช่วงนี้นะครับถ้าท่านไปวัดอยุธยาในช่วงเสาร์อาทิตย์ท่านจะตกใจนะครับเพราะว่าคนพม่ามาเที่ยวเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับเขามาไหว้พระแล้วมารยาทของเขาไม่ได้ทิ้งเลยครับถึงหน้าวัดปุ๊บเขาถอดรองเท้าทันทีอันนี้เรื่องจริงครับเขาไปประสบมากับตาตัวเองที่วัดหน้าพระเมรุนะครับแล้วเขาก็บอกว่า พระไทยสวยนะมาแล้วก็ไหว้แล้วก็มีความสุขนะนั่นก็เหมือนกันละครับเวลาเราไปบ้านเขาเราก็รู้สึกมีความสุขเหมือนกันนะครับในเรื่องเอ่อสิ่งหนึ่งที่มันนอกเหนือจากนี้ก็คือความผูกพันโยงใยทางด้านพุทธศาสนาเนี่ยนะครับที่มันสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้นะครับอ่ะสุดท้ายนี้แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรทั้งสามท่านจริงๆที่วันนี้โอ้ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาอันน้อยนิดนะครับแต่ว่าเราก็ได้ความรู้มีมุมมองใหม่ๆมีแนวคิดใหม่ๆมีบทเรียนใหม่ๆที่ให้ท่านไปต่อยอดทุกวันนี้นะครับที่บรรบาปัญญาวันนี้ไม่ได้ว่าทุกท่านไม่ได้ต้องการท่านเชื่อมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่บอกแล้วครับประวัติศาสตร์ท่านต้องเรียนรู้ท่านต้องตั้งคำถามและถอดบทเรียนเพิ่มนะครับขอขอบคุณท่านแรกนะครับท่านอาจารย์มิกกี้ฮาร์ทขอเสียงปรบมือดังๆให้อาจารย์ด้วยนะครับ และท่านต่อมานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดุลยภาคปรีชารัชชครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ท่านสุดท้ายครับท่านอาจารย์สมฤทธิ์ ลือชัยครับ จากสถาบันยุทธศาสตร์นะครับก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรทั้งสามท่านนะครับ ช่วงนี้เวลา สิบสองนาฬิกาแล้วนะครับที่คิดว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องหลายท่านบอกนั่งฟังไปทานขนมไปเนี่ยเริ่มจะย่อยหมดแล้วนะครับเรามีบริหารบริการอาหารกลางวันนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็บุฟเฟ่ทาง ทางด้าน ขวามือของทุกท่านละกันนะครับเพราะว่าท่านหันหน้าเข้าเวทีนะครับเราจะมาพบกันอีกครั้งก็คือเวลา สิบสามนาฬิกาตรงนะครับเพื่อที่จะได้ร่วมรับฟังอีกสองหัวข้อยังเหลืออยู่นะครับยังไม่อยากให้ท่านไปไหนเพราะช่วงบ่ายนี้ท่านจะได้เจอกับ เอ่อ นอกจากท่านอาจารย์มิกกี้ฮาแล้วนะครับยังมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านพม่าอีกคนหนึ่งคนมอญด้วยนะครับแล้วก็ คนไทยด้วยกันนี่แหละที่ได้ไปสัมผัสนะชีวิตจริงที่อยู่ในประเทศพม่านะครับแล้วก็แถวมอญนะครับจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังในหัวข้อ สองร้อยห้าสิบ ปีแห่งวาทกรรมพม่าเผาเมืองนะครับว่ามุมมองของที่มันเป็น reflect กลับมานะครับจากจากฝ่ายทางนู้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่งหัวข้อคือ สองร้อยห้าสิบ ปีจากธุลีกรุงศรีอยุธยาสู่การสร้างสรรค์อนาคตนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านรับประทานอาหารกลางวันให้อร่อยและอิ่มท้องนะครับขอบคุณมากครับ